ถามมาตอบไปวันนี้นะครับ กับคำถามที่ว่า ทำไมมีพระเก๊เกลื่อนในต่างประเทศนะครับใครที่ไปต่างประเทศจะตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็มีการนะถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงโพสต์กันอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านจะเห็นว่า พระเก๊เนี่ยในต่างประเทศนะเขาจะเขาจะซีลใส่ถุงนะครับแล้วก็นะขาย มีบอกราคาเสร็จสรรพเลยนะตามนะประเทศต่างๆนะที่นิยมวัตถุมงคลของไทย ซึ่งกลายเป็นพระที่ต้องบอกนะครับว่าเป็นพระเก๊ไม่ใช่พระแท้ท่านจะเห็นจะมีหลวงพ่อเงิน มีหลวงปู่ทวด มีพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆนะครับเขาจะซีลใส่แล้วก็มีราคาแปะติด พระเก๊เนี่ยนะครับอย่าว่าในต่างประเทศเลยนะฮะในประเทศไทยก็เยอะ นะพระเก๊เนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะมีพระแท้ออกมาก็มีพระเก๊ตามออกมานะครับเท่าเท่าที่เราเห็นเห็นเนี่ยนะฮะ ก็ การที่มีพระเก๊เขาบอกว่าดี ดีอย่างที่ว่าพระเก๊เนี่ย ทำให้มีเศียรพระเกิดขึ้นนะ ถ้าไม่มีพระเก๊เศียรพระก็ไม่เกิดนะมีหลายๆคนเขาพูดอย่างนั้นนะครับบรรดาเซียนพระต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าพระเก๊เนี่ยเป็นพระที่วัดสายตา ทำให้มีการแบ่งแยกแล้วราคาก็จะมีมากขึ้นถ้ามีพระแท้ทั้งหมดเนี่ย ราคาก็ไม่ได้ นะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับมีพระเก๊ก็ต้องมีเซียนที่คอยมาวิเคราะห์เจาะลึกนะ พระสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย จะไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีรายละเอียดเยอะนะท่านจะเห็นนะอย่างพระสมเด็จเนี่ย ในหนังสือที่เขาเขียนอยู่ในองค์พระเนี่ยตัวหนังสือหรือตำหนิเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระอะไรเนี่ยนะเขาไม่ได้ลงไปชัดเจนนะครับ พระสมเด็จก็เป็นพระที่ไม่ได้ระบุวัดไม่มีนะอย่างเนี้ยเป็นพระที่สามารถจะจะทำเก๊ขึ้นมาได้แล้วก็เยอะ เยอะมากนะสำหรับพระที่ เป็นพระเก๊ บ้านเราก็ก็เยอะนะครับเมืองนอกมีก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ได้ หนักอกหนักใจอะไรหรอก นะเพราะว่าพระเก๊ก็ขายตามราคาพระเก๊นั่นแหละนะจะมาเป็นพระแท้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็แยกออกฮะ คนไทยก็แยกออกต่างประเทศก็แยกออก นะตรงนี้ไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะนะครับว่าถ้าจะมีพระเก๊ในต่างประเทศเขาก็รู้ฮะคนต่างประเทศเขาก็รู้แบบนี้เขาก็ไม่ได้เล่นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีนะฮะท่านเคยเคยอยู่ในยุคของพระที่ใส่ นะใส่ขวดโหลแล้วก็หมุนแกลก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 แล้วพระก็ นะหล่นลงมากับกับลูกอมกับอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็ เห็นไหมก็ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรเนี่ยอย่างสนามท่าพระจันทร์ก็มีนะครับ เมื่อก่อนวัดราชนัดดาก็เยอะนะเป็นพระเขาเป็นเลยว่าพระยังไม่ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเนี่ยเขาทำไว้ทำไว้ทำไว้แล้วบางคนก็นะไปเช่าหามาแล้วก็มาเข้าพิธีพุทธาเทวาภิเษกที่หลัง นั่นก็ถือว่าเป็นพระที่ทำเทียมเลียนแบบขึ้นมานะครับไม่ได้ไม่ได้สั่งนะสั่งทำจากโรงงานโดยตรงหรืออะไรที่มีตำหนิเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระชัดเจนมีจำนวนชัดเจน นั้นพระเก๊นะที่ คำถามมาว่าทำไมพระเก๊เกลื่อนในต่างประเทศ นะมีเยอะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศแยกเก๊แท้ออกนะครับนะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับนะจากคำถามนี้พระเก๊เกลื่อนในต่างประเทศ